ครับสวัสดีครับสวัสดีเสาร์วันที่แปดนะครับเด้อแปดตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มื้อนี้รายงานสถานการณ์น้ำครับ ขณะนี้เวลา เก้าโมงกว่าๆครับเกือบสี่โมงแล้วนะครับ มองสวนปั๊มน้ำมันครับน้ำก็ขึ้นมาใกล้จะฮอดแล้วนะครับ คือ มันขึ้นมาทุกวินาทีแหละครับ นี่คือสถานการณ์น้ำมือนี้ครับ บ้านนี้จะพาไปเบิ่งทางหน้าบ้านผมนะครับ ไปตามมาครับ ตามมาครับ ครับน้ำขณะนี้ก็มาหอดหน้าบ้านแล้วนะครับ นี่ครับหน้าบ้านผม มาหอดแล้วครับ เวลาขณะนี้ก็เก้าโมงกว่าๆเกือบสี่โมงแล้วครับ มาหอดดีแล้วครับ ม่วนมหาน้ำ รถเพิ่นมาส่งของบ้านหลังนั้น ผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทั้ง ลงไปอีกเนาะครับนี่ นี่หน้าบ้านผม คาดว่ามื้อแลงสิฮอดพุ่น มื้อนี้ฮอดนี้แล้วนะครับ ไปจะพาไปเบิ่งทางพุ่นครับ เจ้าหน้าที่มันเก่าเรือเอาหยังมาให้บริการอยู่ ลำบากกันไปตามๆกันล่ะครับ ในช่วง น้ำท่วม ปีหกสองบ่ปานนี้เด้ครับพี่น้อง ปีหกสองบ่ปานนี้ปีนี้หกห้า โอ้ยยังมาแต่ไสล่ะครับน้ำ เพราะว่าเฮานี่แหละครับ คนเฮานี่แหละครับไปถม ดินถมทาง ซึ่งน้ำพัดผ่านไปกับไปบ่ได้ก็ ท่วมที่ละครับบ้าน ครับ เพียงเครื่องแข็งแล้ว นี่ครับ บ้านหลังนี้แต่ก่อนนี่ก็บ่เคยท่วม ก็ท่วมแล้วครับ นี่ สถานการณ์น้ำมือนี้ครับวันที่แปดวันเสาร์ที่แปดตุลาคมนะครับเด้อ ครับยังไงครับ ปีหกห้า ครับทางเส้นนี้เฮิ่นว่าทางถนนจันทร์วิรศักดิ์ จะทะลุออกไปลับแลจะทะลุออกไปอุบลพัสดุทะลุไปเมืองอุบลครับแต่ว่าไปบ่ได้แล้วท่วมเบิดครับ มื้อนี้ รายงานให้ทราบ เป็นมือๆไป นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือของ ที่เพิ่นนำมาให้ประชาชนที่ถูกน้ำท่วม
ไปลองถือไปดิ
อ่ะ ที่ท่านเห็นนี่ก็หน้าบ้านผม <laughs> คักๆแล้วไหม ครับจักย่ามได้ลำสิไหลเข้ามา พอบ้านผมก็ท่วม อยู่แต่ว่าบ่อนหอด นะครับ เออครับเอาไว้เลยครับเอาไว้เลยครับบ่เป็นหยังเอาไว้เลยคันถ้าผมปิดหัวให้มันแรงก็เปิดหัวเข้ามาเลยเด้อ นั่นได้
คำนึกมาหัวก็ค่อยว่ากันใหม่
ครับครับครับ
ตอนนี้มาหัว
คันมันมาถึงจังยกขึ้นเทิงอีกก็ได้
ครับ
ครับ นี่หน้าบ้านผมครับนี่ มื้อนี้วันที่แปดตุลาคมหกห้า เวลาก็สามโมง กว่าๆนะครับ ฮอดจำนี่นะครับ นี่บ้านผม สถานการณ์น้ำมือนี้นะครับ ไปตั้งพุ่นบานนี่ ครับเอาไปไปที่บ้านผมก่อน นะครับของบ้านตรงข้ามกับผมนี่แหละครับ ทั้งซ้ายมือเลยครับ ทั้งซ้ายมือครับ ครับนั่นละเอาไว้มองว่างๆนั่นละ ไปทางในก็ได้ครับทางในก็ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวบ้านผม ก็ให้ประชาชนเอามาไว้เอามาฝากไปครับขั้นบ่ท่วมก็ดีไปขั้นท่วมก็ง่ายอีกแล้วครับ <laughs> แต่ว่าทางหน้าบ้านมันมาหอดแล้วนะครับ <laughs> ครับ <laughs> เอาว่ากันไปสู่กันไป เดี๋ยวได้ขั้นบ่ท่วมก็ดีไปเนาะขั้นบ่ท่วมก็บ่ย้าย นะครับเอาไว้บ้านผมเนี่ยครับของพี่น้องประชาชนตรงข้ามกับบ้านผม อ่านี่ครับ น้ำมีนาประตูว่าหัวผมนั่น ครับนี่ เอามาฝากไว้นี่ครับ ขั้นมันบ่ท่วมก็ดีขั้นมันท่วมมันง่ายอีกละ จะได้กับภาวนาอย่าให้ท่วมนะครับน้ำมาฮอดที่ประตูบ้าน ครับ